สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของทางช่องเจตูเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ได้มาคือเก่าล่ะพี่น้องมาต้นตะเคียนเหมือนเดิม มื้อวานนี่จุดธูปได้322เนาะไปออกลาวก่อนว่าสิให้ออกไทยว่าซั่นไปออกลาวก่อน322กับ5อีหยังก็5445ก็ออกลาวก่อนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มาคือเก่าพี่น้อง ธูปนี้ได้จุดไว้แล้วมื้อนี้จ้ะจุดไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเจตูสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง พี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะแม่ย่าตะเคียนแม่นางตะเคียนเนาะค่ะเนาะแม่นางตะเคียนทองค่ะ มองหอยสุดเพิ่นนี่สร้างบ่ทันได้ว่างพี่น้องบอกแล้ว คุยกันแล้วแต่ว่ามื้อนี้ก็มาไหว้คือเก่าเอาน้ำแดงน้ำหวานเอา นี่มาไหว้คือเก่ามาจุดธูปก็มีคนมาไหว้เด้พี่น้องมีคนมาไหว้อยู่ พี่น้องป้องปายเพิ่นเริ่มสิเห็นแล้วเด้อแม่เด้อให้เพิ่นได้เด้อผู้เพิ่นมากราบมาไหว้ก็ได้ผู้เพิ่นเข้ามาในช่องก็ให้เพิ่นเห็นเด้อให้เพิ่นได้มาซอยซื้อ น้ำซื้อใน ซื้อของไหว้ มาไหว้
หอมมาดูในกล้องให้หน่อยหอม
บ่ก็สั่นก็สิบ่ได้ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นๆ
เบิ่งเลขกันตีเลขบ่เป็นเด้
บ่ได้ตียากเพิ่นให้เพิ่นให้โลด
เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขธูปวันนี้ค่ะเลขธูปมื้อนี้จุดวันที่ มื้อนี้วันที่20จ้ะวันพฤหัสที่20ค่ะ
บ่เบิ่งเห็นเลยตัวใด
เดือนพฤศจิกาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอ้ย เดือนพฤศจิกาพะนะเว้าผิด <laughs> เว้าผิดเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยมื้อนี้ไอ้ ก็แม่นล่ะเนาะก็เดือนพฤศจิกายนนี่หลีล่ะก็เว้าถือกอยู่ตัวล่ะเห็นหน้าแม่ก็เลยเว้าผิด เด้อค่ะเด้อสำหรับเลขธูปแม่ตะเคียนวันนี้ค่ะผู้ใดมักกะจัดขัดกะเลียนผ่าน มื้อวานนี่จุดได้322ค่ะพี่น้องออกเล่าไป3ตัวค่ะ มื้อนี้เลยมาใหม่ค่ะมาใหม่ มื้อนี้เป็นวันพระดิค่ะเป็นวันพระค่ะ มาขอ เพิ่นว่า มื้อนี้ว่าเอาน้ำเอาหยังมาไหว้เพิ่นล่ะสร้างก็บ่ทันได้พร้อมดอกอันที่ว่าสิเฮ็ดอันหม่องหอยสุดหอยหยังให้ ก็เลยเอาน้ำเอา ขันบักเบงเอาหยังมาไหว้เพิ่นซะก่อนเนาะแม่เนาะขอเลี่ยนมือเลี่ยนเว้นออกไปให้ สร้างเขาพร้อมซะก่อนตอนนี้ก็คือขอจุดธูปแม่อีก น้ำมาฝากอีกน้ำแดงน้ำหวาน มาฝากน้ำแม่137ค่ะหรือว่า731เด้อพี่น้องเด้อเลขถูกเนาะค่ะเนาะ มักกะจัดขัดเฮากะเลียนผ่านค่ะพี่น้องอะ สำหรับคลิปนี้รวยๆกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ